โอเคครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง Gor Or For นะครับ ผมก๊อฟคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำการเดินเกมของฮีโร่ Hayate นะครับ ด้วย skin ที่มีชื่อว่า อะไรสักอย่างนี่แหละครับ skin แพงสุดครับ ระดับ Mythical โอเค เริ่มเกมมาก็ผมซื้อ ตีเร็วก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนของคือเกมนี้เจอเพนแล้วก็เจอเตี่ยวเซียนนะครับทำให้ ผมเลือกที่จะใช้ไกอาแทนดาบคลีนะครับ เพื่อที่จะมาให้ยืนเลนได้นานขึ้นนะครับ จังหวะแรกนะครับ เราก็รีบมาเคลียร์ creep ก่อนครับ ให้พลังแฝง minion kill ทำงานจะได้ นับ cooldown เร็วๆครับ จะได้ creep 10 ตัวเร็วๆ แล้วเราก็เล็งเหมือนเดิมครับลาก creep โอเค หลังจากนั้นก็เป็นศึกระหว่าง carry ที่จะแย่งนกกันนะครับ โอเค ตอนนี้มาหลอก ทีมเขาเดินมาครับ ผมก็พยายามจะปลดโล่เตียวเซียน โอเค โล่เตียวเซียนเคลียร์ละ ต้องพยายามยืนหลบ skill เตียวเซียนดีๆนะครับ มันจะเป็นวงแดงๆนะครับ โอเค อันนี้ผมกดมากับ น้องๆที่ออฟฟิศนะครับ 4 คน โอเค มาหลอกไปโดนแล้ว1ตัว ไม่เป็นไรครับ เราทีมเราผิดพลาดตรงไหนเราก็แก้ไขกันไปครับ โอเค ผมก็ รีบมา เคลียร์ creep ต่อไปฮะ ก็สำคัญการ last shot นี้ก็คือสำคัญเหมือนกันครับ โอเค ผมยิงโดนใครไม่รู้ครับในพุ่ม จังหวะนี้จะไป fight กันที่ buff แดงหรือเปล่าครับ โอเค ผมก็ยิงรอป่าแล้วฮะ ป่าของเราเป็นลิงนะครับ offlane เราเป็นฟอร์เรนจากทางบ้านนะครับ เชิญจากแชทโลกมานะฮะ โอเค จังหวะนี้ผมก็ มีเทคนิคนิดนึงคือจังหวะที่ minion kill เรา cooldown เนี่ย เราพยายามยิงใส่ creep ที่เลือดเต็มก่อนนะครับ เพราะว่า creep ที่เลือดน้อยเนี่ยยังไงมันก็ตายแล้ว โอเค จังหวะนี้เตียวเซียนแหลมมาผม โอเค ผม คุณไอบิดครับ แล้วก็ flick โยกนิดนึง เพราะว่ากันสลิม ยิง โอเค จังหวะนี้ทีมเราเก็บได้2ก่อนครับ ผมก็ยิงมังกร แต่ก็แบบโอเค เขาไปบวกกันที่ dark นะฮะ จังหวะนี้ทีมผมเสีย dark แล้วก็เสียไป2คนนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค จังหวะนี้ผมหาจังหวะที่จะยิง creep เลือดเต็มไม่ได้ครับ ก็ตามสภาพไปฮะ ก็หาจังหวะลาดครับ
I hereby bestow blessings
โอเค ผมออกมาเป็นโชริวเคนนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วก่อน ได้ชดโอเคตอนนี้ดาวกระจายก็เริ่มมาถี่แล้วฮะ โอเคจังหวะนี้ผมอาจจะต้องปล่อยอ่ะโอเคอันนี้ยังลองชิงโชคอยู่ฮะไม่ ยากเหลือเกิน minion kill ผมรีแล้วตอนนี้ดูที่พลังแฝงตรงแถว flicker นะครับผมก็พยายามจะหา creep ที่เลือดเต็มยิงก่อนนะครับอ๋อโอเคมันเป็น vanguard นะครับ ก็เคลียร์ไปฮะ จังหวะนี้ หลอนนิดนึงครับนึกว่าสลิมเขาจะต้อง ปาหอกฮะ reflex วัยรุ่นอายุ36นะฮะ
The true-hearted and diligent ones.
เคลียร์ creep ไปครับ โอเคดัน wave ครับ โอเค wave เคลียร์ละเอาละเขาจะต้องบวกกันที่มังกรผมก็คุณได้บิดไล่ไปครับ โอเคเพนกระโดดโดนแช่ครับผมจะรอดไม่รอดครับไม่รอดนะครับ มาหลอกปาดไปมาหลอกก็ ปาดสวยหรือเปล่า สวยนะครับมาหลอกโอเค อิลูเมียเก็บสลิมได้แล้วก็ไม่ให้เตียวเซียน warp กลับบ้านนะครับ
You have been working very hard.
ตัดกลับมาที่ผมก็เดินมาเติมเลนกลางนะครับ โอเค เราก็พยายามเคลียร์ wave ครับ รอ โอเค mage มา จังหวะนี้ก็พยายามเอาป้อมกลางฮะ ดูอย่าให้โดนเตียวเซียนแช่นะเพราะว่าเราไม่มีรองเท้ากันซีซีเนี่ยลำบากนิดนึง โอเคเราได้ป้อมนะครับ จังหวะนี้เราจะไปกันล่างนะครับจะดูว่าทันไหม จริงๆถ้ามาหรอกไม่ขึ้นมาเราอาจจะ save ป้อมได้อยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ผมก็กลับมากันป้อมไม่ทันแล้วก็ มีคนตายตรงกลางเพิ่ม2คนนะครับ จังหวะนี้ทีมเราก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะฮะ โอเคก็มาช่วยกันเคลียร์กลางครับปลาหมึกโอเคที่สาเหตุที่ผมต้องเลือก Hayate เนี่ยก็คือ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะปลาหมึกด้วยนะครับเพราะว่าเขาหยิบปลาหมึก first pick เลยปกติผมก็จะไม่ค่อยเล่น Hayate ครับในเมื่อ มันหลุดมาถึง phase 2ของผมทีมผมแล้วอ่ะก็คือต้องเอาไว้ฮะ เอาละฮะข้างบนบวกกันยับยับครับ จังหวะนี้คือจริงๆเราไม่ผมไม่ค่อยไม่ได้คอกับน้องน้องๆเลยนะครับก็เลยแบบ บางทีก็เดินกัน ผิดพลาดนิดหน่อยจังหวะป่าตายผมก็รีบฟาร์มครับซ่อมครับ หวังว่าจะเอา damage มาแบกตอน late game นะครับ โอเค จังหวะนี้เป็นการเคลียร์กลางของผมกับ mage นะครับ เราพยายามยิงใส่ creep ตัวหลังฮะใส่ creep เลือดเยอะฮะจังหวะที่มี minion kill โอเค โซนกันไปก่อนฮะ จังหวะนี้มาช่วยลิงฟาร์ม buff แดงครับแหมเหมือนจะเป็นคนดีครับจริงๆมาแท็กเงินเขาครับ โอเค ทำ wave ครับทำ wave ถ้าไม่มีใครมากันก็คือผมก็จะได้ป้อมนะฮะ ไป ไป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 ฮะโอเค จังหวะนี้ creep เดินไม่สวยนิดนึงนะฮะไม่งั้นลิงได้ทุบ vanguard ช่วยผมได้โอเคจังหวะนี้ได้ป้อมครับ
That the world
โอเคแล้วเราก็มาฟาร์มมังกรเล็กฮะ เวลาผมเล่น Hayate เนี่ยครับแล้วฟาร์มมังกรเล็กฮะจังหวะที่มังกร ใช้ stun ไปแล้วเนี่ยผมจะซัดคุณไนบิดไปเลยนะครับเพราะว่าจะได้
Into the new year.
แบบ burst object ครับจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะฮะ โอเคปลาหมึกสาดน้ำมาหลอกช็อกไปฮะ โอเคจังหวะนี้ปลาหมึกนี่คือของโปรดผมนะฮะแต่ว่า ยังไม่มีใครยืนให้ผมฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงไปเรื่อยๆครับผมยิงไปเรื่อย โอเค ต้องกลับบ้านครับ จังหวะนี้ปลาหมึกแอบมาหิวฮะเดินแถมไปนิดหน่อยครับ ก็ถือว่าแจกเงินให้ผมไปฮะตอนนี้ skill ของผมคือ211นะฮะตาย1 kill 2 assist 1นะครับ ป้อมกลางทีมผมเสียไปแล้วฮะตอนนี้โมเมนตัม เกมไม่ดีแล้วฮะ ป้อมเขานำอยู่1ป้อมนะฮะ
I know you have been working very hard.
เดินครับเดิน เช็คครับ มีหยานอยู่ L ซ้ายนะครับ เตี่ยวอยู่ L ขวานะครับ โอเค จังหวะนี้มังกรกับ Dark Slayer เปลี่ยนเลเวลแล้วนะฮะ
There will be consequences to your every word and action.
นี่ผม ก็ยิงดักหยานนะฮะ ขอค่าผ่านทางหน่อยขอ Holy Sum ขึ้นหน่อย ยิงนะฮะเต็มดอกไปฮะ มี buff แดงด้วยจังหวะนี้เขาหนืดนะครับ โอเคปลาหมึกโดน true damage แล้วฮะ ปลาหมึกก็คือแปลง กลับมาโดน true damage ผมนะครับมันไม่คิดเกาะขาวนะครับปลาหมึก จังหวะนี้เรายังไงดีกับ Dark Slayer เอาไม่เอาโอเคผมเห็นเพนครับผมต้องถอยก่อนครับ
ถอยระวัง Abyssal Dragon ให้
โอเค
For what you've fulfilled throughout the past, I
เตียวเซียนนะครับ ลิงเกือบแย่เหมือนกัน ครับ
into the new year.
จังหวะนี้ผมยังไม่ซื้อของอีกเหรอครับเนี่ย มือน่าจะกดไม่ไหวฮะ โอเค Dark Slayer หยานมาลา Dark ง่ายๆเลยครับเอาละเขาจะได้กลับไหมฮะ โมเมนตัมเกมเสียอีกนิดหน่อยนะฮะเขาได้ Dark Slayer ไป มีเพนครับ เพนกระโดดไปข้างหลัง ผมลำเลยฮะ พอลำแล้ว เวลาเล่น Hayate ไม่ใช่ลำแล้วปล่อยจอยนะฮะลำแล้ว ดูด้วยฮะว่ามันเดินพ้นวงหรือยังฮะ ถ้าเดินพ้นวงเราก็ต้องเดินไปยิงนะครับ มีคนรับหอกให้ผมฮะ ผมก็เหลาปลาหมึกไปอย่างเดียวฮะ โอเค ปลาหมึกคือของหวานฮะ ของ Hayate โอเค จังหวะนี้ก็ สวยฮะ ได้เคลียร์ทั้ง Dark แล้วก็ ทั้งป้อมไปเลย โอเค Vanguard อีกตัวหนึ่งครับ มาดูซิว่าจะกดดันเอาป้อมบนได้หรือเปล่า หยานมาครับ โอเค น่าจะต้องถอยกันแล้วฮะ
May the blessing carry you through
โอเค โลภครับ เอาได้เอาหมดครับ ได้ป้อมบนหรือเปล่าครับ ได้นะครับ ต้องถอยจริงแล้วฮะ ถ้าไม่ถอยจริงก็คือมีคนส่งถอยกลับบ่อแน่นอนครับ มาเอาคลิปตัวเล็ก แหม พี่หยานเรานี่ลาดเราทุกอย่างนะฮะ
Affairs, unless I have to.
จังหวะนี้ต้องเคลียร์ Vanguard ครับ มาหรอก โอ้โห ผมคูณไอบิดขั้นกลางไว้ฮะ โอ้ อันนี้กระโดดหลอนๆนิดนึงฮะ misplay ลิงได้ ลิงทุบหยานไหมฮะ ยังไง มีเพนนะครับ ตรงนั้นมีเงาแดงๆ ฟาร์มก่อนครับ เกมนี้ผมจะพยายาม เล็งปลาหมึกเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องจ่าย CC ให้ทีมนะครับ ตอนนี้ไกอามาแล้ว ผมก็เริ่มไม่ค่อยกลัวเพนโดดใส่แล้วนะครับ
Throughout the past.
จังหวะนี้ผมก็
Bestow blessings upon your
ดาวกระจายเช็คพุ่มไปนะฮะ ไล่ตามปลาหมึกไป
Let
ตอดปลาหมึกไปฮะ เต็มดอกมันจะเดินช้ามากเลยครับ แล้วก็ปิดสกอร์ปลาหมึกไปได้เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็มา เก็บ object ฮะ โดยปกตินี่ผมฮะถ้า stun ปุ๊บผมคุณได้บิดทันทีนะฮะ แต่นี้คืออาจจะยังช้านิดนึงเพราะว่ารอให้ชัวร์ก่อนฮะว่า ไม่มีคนมา ลาดอีก
Everyone is
จังหวะนี้ผมเตรียมจะขึ้นเกราะเกิดแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ คือที่ผม เลือกเนี่ย เพราะว่า มันต้องหยาดมันต้องเจอฮายา ไม่งั้นไม่ไหวก็ไม่รู้มี carry ตัวไหนไหวไหม จังหวะนี้ผมโดนเพนไหมฮะ ถ้าจังหวะเมื่อกี้ผมสามารถ เขาเรียกว่าอะไร skill 2ข้ามขือได้เนี่ย ก็อาจจะรอดก็ได้ฮะ ผมก็เลยบอกกับเมียว่า เฮ้ยโจเกมนี้ออกทอยนะน้อง ไม่รู้เขาจะเชื่อผมมาฮะ แต่เหมือนกับตอนจบเกมเนี่ยผมไปเช็ค item มันออกเป็นแข็งครับผม นี่จังหวะที่ไปเผือกเรื่องชาวบ้านครับ ก็เดินติดขือไปครับ เพื่อนๆก็ระวังด้วยนะฮะ เราก็ทำ wave ก่อนฮะ โอเคทำ wave นี้ถือว่าเป็น ในการใช้ชีวิตก็คือเป็นเรื่องจำเป็นแต่ว่าไม่เร่งด่วนนะฮะเราก็ต้องรีบทำก่อนครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็จะเป็นจำเป็นและเร่งด่วนนะฮะ เหมือนกัน แทรกปรัชญาชีวิตเฉย โอเคปลาหมึกก็คือ โดนผมไปกี่ตัวไม่รู้นะผมว่าไม่ต่ำกว่า5นะครับ โอเคก็ทำ wave บนไปฮะ จังหวะนี้โดน stun ไป จะขึ้นบ้านนะฮะ โอเคตอนมาภาคนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับว่ามาหลอกมีจุดเขียวจริงๆถ้าได้คอกันจังหวะนี้ผมน่าจะให้น้องโดดขั้นไปเลยครับ แล้วก็ผมก็เหลาป้อมไปแล้วก็สละชีวิตมาหลอกนะฮะถ้าการขึ้นบ้านที่ดีที่สุดแต่ เผอิญว่าไม่ได้คอกันนะครับก็เลยผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอเคก็รีบมาเก็บ Dark Slayer ฮะจะมีใครมากวนหรือเปล่าครับ โอเคเหมือนเดิมฮะจังหวะที่ Object ออก skill พวกผมใส่ Queen Ibis เลยครับมัน cooldown แค่ประมาณ30กว่าวิอะครับ ก็ประมาณ wave ออก2อันก็โอเคอยู่ครับ เพื่อที่จะแบบทีมจะได้มีเวลาไปเดินโซนเดินดัก gank
For what you fulfilled
เพื่อนๆเห็นว่าไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะว่าสิ่งที่ผมถูกคิดเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูกนะฮะ ตอนนี้อาจจะไม่ถูกแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่มี Queen Ibis ใช้ละ โอเคก็ต้องยิงผมยิงพยายามโซนไล่ปลาหมึกและหยานนะครับเพื่อที่จะไม่ได้มาต้องก่อกวนทีมผมอะ ปลาหมึกผมก็ยิงเน้นนะเน้นไว้ก่อนเหลาป้อมไหมฮะ โอเค ปลาหมึกแตกฮะจังหวะนี้เพนนะทำสวยนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอผมมีไกอาทำให้ผมแบบ ถ้าไม่มีไกอาก็คือบินไปแล้วฮะจังหวะนี้ เพนถึงตัวผมผมก็ดับไปฮะ โอเคยิงโซนฮะผมก็คอถอยนะครับ แต่ว่าเวฟมันน่าเอาซะเหลือเกินฮะ จริงๆเงินผมเต็มนะฮะผมไม่ต้อง มาเก็บคีปเล็กก็ได้นี่ misplay ครับลืมไป แล้วจริงๆจังหวะที่เงินคนที่นำเต็มแล้วเนี่ย ช่วยกันพยายามเช็คของนะครับแล้วก็คนที่เงินยังเงินไม่เต็มเนี่ยพยายามเดินเก็บ object ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไงเงินมันก็ได้แค่ประมาณคนละ 12,000 13,000 ซึ่งเต็มที่อยู่แล้ว โอเคผมก็รีบทำ wave ฮะ ลูเมียไป เอา vision นิดนึงแล้วฮะ ตรงนั้นมีอยู่ 2-3 คนครับ ทีมผมจะยังไงดีผมก็ลองเปิดตอดๆไปก่อนนะฮะ เช็คเจอเตี่ยวครับ เดี๋ยวก็โดนเก็บไปฮะแต่ทีมผมก็ไม่น่ารอดเหมือนกันครับ
โอ
โอเค ลิงคอบอกว่าดึงไว้ก่อนอย่าให้มันกลับ แต่ผมแบบไม่ไหวแล้วกูก็ไม่ไหวครับ โอเค ลิงพยายามจะดันบ้านนะ แต่สลิมเขารู้ตัวเร็วครับเขาวาร์ปกลับบ้านไปรอครับ โดนไหมฮะ จังหวะนี้น่าจะต้องโดน Dark Slayer ฮะ ผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากมาเก็บ buff แดงไว้ก่อน ขอเก็บไว้ไคซะหน่อย
Our blissful arrival.
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ผมควรต้องฝึกนะฮะ ก็คือการเปลี่ยนไอเทมแบบโบแบบเคียวออกมาออกแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับ ผม reflex ไม่ไหวนะ วัยรุ่นไม่ไหวนะ วัยรุ่นตอนปลายฮะ โอเค
There will be consequences to your every
ก็ จริงๆไม่ต้องมาทำคลิปก็ได้ฮะ แต่ว่าเอาเงินไว้ที่ตัวเองดีกว่าเอาเงินให้มันฮะ ไปครับ ยิงครับยิง โอเค ต้องรับ Vanguard อีก 9 ตัวครับ ทางละ 3 ตัว เวลาโดน Dark Slayer นี่นับกันไปได้เลยนะครับ ทางละ 3 ตัว โอเค มาหลอกก็คือโดนจังหวะน้ำพอดีฮะ ตายไปแล้วฮะ จังหวะนี้ผมน่าจะกันไม่ไหวนะฮะ ลิงก็โดน ก่อเกิดยังไม่ได้ใช้เลยฮะ ไม่น่าได้ใช้นะฮะ โอ้โหเขาโซนกันหยานเขาเล่นกันดีเล่นดีจริงๆนะครับเกมนี้ ผมนี่อยากจะ เอา ID พี่ไปเล่นทันจิโร่ให้หน่อยน้อง โอ้โห อ๋อชื่อเขาคือผมมาเล่นหยานฮะ เมื่อกี้เพิ่งเห็นนะฮะ ถ้าเห็นชื่อก่อนจะแบนให้ฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ยังไงก็แพ้อีกแล้วครับ ช่วงนี้เป็นช่วง downswing ของผมนะครับผม แพ้ไป 6-7 ตารวดแล้วฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะครับ ผมอยากถึง 1,000 Subscriber ครับ ผมอยากได้เงินครับ โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ผมก็ทำ damage ไป 34% นะฮะ ลูเมีย 31 ไม่แย่นะครับ แต่ถ้าลูเมีย ได้รองเท้าได้แบบ อันนี้ได้ทอยนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้ากัน CC เนี่ยก็ อาจจะมี Impact มากกว่านี้นิดหน่อยฮะ แล้วก็คนอื่นก็เล่นพลาดกันทุกคนแหละนิดๆหน่อยๆ แต่ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ